สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ด นักดนตรี สาวน้อย ลำเพลิน Official ครับผม โอ้ย ตื่นแล้วครับพี่น้อง ตื่นแล้วครับ นอนอยู่ใต้เวทีครับ ก็สิว่า เต้านอนอยู่ใต้เวที เดี๋ยวมื้อนี้จั่งสิขนของออกให้แดนเซอร์เขา บรรยากาศตอนเช้าๆครับ เสียงนกเจ้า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  โอ้ สามล้อ ไอ้เบิร์ดตัวนี้ นะครับพี่น้อง ป๊าด เมื่อคืนนี้ ก็สิว่าตื่น จริงๆว่าอยากสิตื่นเช้าอยู่ครับ แต่ตื่นบ่ได้ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ก็ไป ต้าวก็ไปรถแห่เนาะ ไปรถแห่คืนมาก็มาฮอดพี้ก็ทุ่มสิ 2 ทุ่ม มาซ้อมต่อใส่กันอีก เลิกตี 2 กว่า เกือบตี 3 ครับ น่าสิตี 3 พอดีเก็บของแล้ว แอ่แล่เลยครับ แอ่แล่เลย พากันมาซ้อมคืนเนี่ย นี่เพิ่นนัด เดี๋ยวก็สิได้ซ้อมกันอีกนะครับ พากันมาซ้อม จังเลย ต้าวจังเลย บ่เป็นหยังครับ เมื่อยก็เอา ไคกว่าบ่มีงาน มันบ่มีงานก็ สิว่าบ่มีงานก็จ่ม มีงานก็จ่มเนาะ ว่า จ่มเป็นธรรมดาแหละครับ คนเมื่อยก็จ่มเป็นธรรมดา เอาพี่น้อง นะครับ ลุกขึ้นก็เลยว่า ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ซั่นดอก โอ้ย สั่นแล้วกล้องนี่ก็ได้ ตื่นเช้าใหม่ๆ พี่น้อง นั่นแหละครับ มา สิพามาเบิ่งกัน ดูมันพอดีต้าวสิย่างออกกำลังกายพร้อม ย่างออกกำลังกายไปในตัว รถแห่เฮา รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดเฮา เต้ยเสดิร์ดเขา มื้อนี้สิมีหยัง มื้อนี้สิมีหยังให้พี่น้องมาเบิ่งรับชม พี่น้องต้องท่าชมมัน ติดตามคลิปต้าวไปเรื่อยๆเด้อครับ ติดตามคลิปเราไปเรื่อยๆ นี่เพิ่นก็มา อันนี้แหละครับนี่ <laughs> โอ้ คนขับแมคโคร โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว คนขับแมคโคร นี่นะครับ ขอบคุณนั่น ทุกการติดตามเด้อครับ FC ช่องต้าวเบิร์ดมาโอ้ยโทรศัพท์แหม โอ้ยสั่นแต่ว่า ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องต้าวเบิร์ดพันแตกแล้วครับ พันแตกแล้วพันกว่าแล้วพันคนติดตามพันกว่าแล้ว ขอบคุณหลายๆครับโอ้ยขอบคุณ FC ที่เบิ่งแยง เมื่อวานไป เล่นรถแห่ก็บ่ไปซื่อๆครับไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือจั่งพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ก็สิพยายามเฮ็ดแบบเมื่อวานนี้ให้มัน สม่ำเสมอครับ แต่ว่าคันมื้อถึงมื้อใดที่มีเมื่อยอีหลีก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มื้อใดที่แบบเมื่อยอีหลีก็ บ่ได้หลายแต่ว่าก็ถือว่ามีพอให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ อาจจะบ่หลาย คันถึงมื้อเมื่อยๆ พี่น้องก็เบิ่งแยงต้าวให้เด้อครับผม ฮ้วยไลฟ์นี่เรามีมือกีตาร์สามคนพี่น้องลืมบอกตั่วล่ะ มือกีตาร์สามมือกลองสาม แต่ว่ามือเบสมีผู้เดียวครับ มีต้าวผู้เดียวมือเบส สู้คือเก่าครับ มือกลองสามคนกับมือกีตาร์สามต้าวเบิร์ดบ่ย้านเลย ต้าวเบิร์ดสู้คือเก่า <laughs> โอ้ย สู้คือเก่าครับ มือกลองจักคนมือกีตาร์จักคนต้าวเบิร์ดก็สู้คือเก่า บ่ถอยครับ ต้าวเบิร์ดบ่เคยถอย ประเภทเล่นดนตรีบ่เคยถอยให้ไผ ถอยให้แต่เจ้าของ <laughs> หยอกเด้อพี่น้องโอ้ย นี่นะครับโอ้ยสวยแน่นะครับนี่ สวยแน่แล้ว โอ้ยกล้องก็สั่นวือๆ นะครับ ฟึบ นี่แหละ ฝากติดตามฝากกดไลก์กดแชร์ช่องให้แหน่ครับ ให้มันฮอดฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากแชร์ช่วยกันไป ให้มันได้ อิหยังเกาะเพิ่นว่าฮอด4,000ชั่วโมงบ่ 4,000ชั่วโมงนี่คือการหยังคือการรับชมบ่ มันจั่งสิไลฟ์สดได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากคุยกับต้าวอยากถามหยังตรงตรงซั้นดอกว่าอยากถามถามปั๊บตอบปั๊บจั่งซี้ อยากไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เดะครับแต่ว่า มันบ่ทันได้ ช่องมันบ่ทันสร้างรายได้ได้ บ่ทันครบชั่วโมง ช่องบ่ทันครบชั่วโมงครับ พามาจอดอยู่พี้ บ่ทันครบชั่วโมงเราก็ได้ มันก็เลย อั่น เฮ็ดหยังบ่ทันได้ล่ะครับพี่น้อง มีแต่ถ่ายคลิปอย่างเดียว มีแต่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอย่างเดียวเลยครับ เลิกตี 2พี่น้องเมื่อคืนเนี่ย ต้าวเบิร์ดก็เลยเป็นอั่นแอ้แล้แหน่จักหน่อย แต่ว่าก็สู้ครับสู้คือเก่า เพื่อแฟนคลับ FC ได้ ทราบความเคลื่อนไหว โอ้ยอันนี้ ตายซ้ำเนาะ มันปลูกไว้บักหยังเกาะ ผักกับโอ้ยบักเขือคืนตัวนี้ บักเขือคืน ถึงผูกคอตายนี่ ใต้ต้นบักเขือขึ้น จั่งเพลงเพิ่นว่านะ กกกล้วย โอ้ยบ่มีหยังเบิ่งมาถ่ายกกกล้วยให้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ บ่มีหยังสิว่าคิดหยังบ่ออกพี่น้องเศร้าหลาย สมองอั่นบ่ตันนี่จักหน่อย จักหน่อยก็สิได้อาบหาอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปหา อิหยังเกาะ ไปเขียนเพลงให้เพิ่นพี่น้องเขียนเพลงแกะเพลงให้เพิ่นบัดนี้ แกะเพลงซ้อมให้เพิ่นอีกบัดนี้ เพื่อผลงานที่ดี เพื่อผลงานที่เป๊ะเนาะ เพื่อความอลังการ เพื่อความอลังการของอั่นทีมงานสาวน้อยเรา พี่น้อง ทำมาจั่งซี้ล่ะ รถก็เอามาจอดทางนอกอยู่แล้วเบิดครับ รถจุดรถหยัง รถเวที ส่วนหนึ่งมันจอดทางนอก นี่นะครับ เมื่อคืนเพิ่นก็มีแมวล่า ลางคนก็บอกต้าวไปเข้าแมวล่านำเพิ่นอยู่ว่าซั้น โอ้ย มันบ่แม่นหน้าที่เราแหมครับ คันเพิ่นเอิ้นว่านักดนตรีสาวน้อย ไปเข้าแมวล่ากันจั่งซี้ เราก็จั่งได้ไปเข้าครับ แต่ว่าคันแม่นนั่น มันก็ส่วนน้อยครับ เพราะว่าเราส่วนมากก็มีแต่ซ้อมเนาะ ยามซ้อมยามหยัง เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณ สวัสดีครับ